เสียควาง
เออ
ห่วยห้อยผู้ใดมาสนองกันอยู่นี่จักกะติกน้ำจักน้ำแข็งพากันถือเลขบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกะบ่ละเนาะลูกชายข่อยตัวมันกินนั่น
เอาแม่นซั่นบ่โอ้มันก็สลองคักแต่ว่า
พุ่นเด้นอนอยู่ในเฮือนพุ่นเจ้าอย่าไปว่ามันสลองเด้มันปากับเมียมันตัว
เอาแม่นซั่นบ่โอ้เก่งคัก
เก่งจังไดเดี๋ยวนี้คือเว้าไปทั่วทีปแท้
ห่วยซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ก็บ่เก่งอีหลีเนี่ยป๋าบ่ได้เด้เมีย
โอ้ยจักสิเก่งบ่เก่งล่ะสามมื้อแล้วมันกินอยู่นี่กินแล้วมันก็เว้าแต่คำเก่าอยู่บ่เซากินเพื่อลืมเธอกินเพื่อลืมเธออยู่หั่น
สามมื้อแล้วว่าติ
เออ
กินเพราะลืมเธอ
แม่น
แล้วมันลืมมันจะบ่ละบาดนี่
บ่
เอา แล้วอีมันไปได้บาดนี่มันได้กินจักแก้วอยู่บ่
เฮ้อ
เอา <laughs> ว้า <laughs> อีอันนั้นบ่ได้กินจักแก้ว
เออ
แน่เขาก็ลืมมันได้ซะน่ะ
จักมันแล้ว
<laughs>